วันนี้จะมาแชร์อีกหนึ่งเทคนิคในการทำความเข้าใจกับตัวบทกฎหมาย หรือการท่องมาตรานะครับ ขอยกตัวอย่างที่มาตรา 59 แห่งประมวลกฎหมายอาญา จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 วรรค เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ที่วรรคแรกเลยนะครับ ในส่วนของวรรคแรกมาตรา 59 บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญา ก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนา เว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาท ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยประมาท หรือเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้ง ให้ต้องรับผิดแม้กระทำโดยไม่มีเจตนา อย่างในวรรคแรกบุคคลทั่วไปเนี่ยจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อกระทำโดยเจตนาใช่ไหมครับ แต่เขาก็จะมีคำว่าเว้นแต่ ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้ให้ต้องรับผิดเมื่อกระทำโดยประมาท หรือกระทำโดยไม่มีเจตนา บุคคลก็ยังต้องรับผิดในทางอาญาเช่นกัน ถ้ากฎหมายบัญญัติไว้ ต่อไปเป็นวรรคสองนะครับ กระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำและในขณะเดียวกัน ผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น อย่างในวรรคสองท่อนที่น่าสนใจคือเจตนาประสงค์ต่อผลกับย่อมเล็งเห็นผลสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มอธิบายจาก ประสงค์ต่อผลก่อน เช่น นายดำนะต้องการจะยิงนายแดง ต้องการจะฆ่านายแดงแล้วกันนายดำก็เลยยกปืนขึ้น เป็นปืนพกธรรมดาเนี่ยยิงปุ้งไปที่นายแดงนายแดงตาย แบบนี้คือเจตนาประสงค์ต่อผล ส่วนย่อมเล็งเห็นผลจะคล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว ผมจะยกตัวอย่างแบบนี้กรณีนายดำต้องการจะยิงนายแดงจะฆ่านายแดงให้ตาย แต่ว่าใกล้ๆกับนายแดงเนี่ย มีนายเหลืองนั่งอยู่ ทีนี้นายดำก็เลยใช้ปืนลูกซองเนี่ยที่ตัวเองพกมาเนี่ยยกขึ้นเล็งยิงไปที่นายแดงนะเล็งยิงที่นายแดง แต่ว่าลูกซองเนี่ยรัศมีมันกระจายใช่ไหม แล้วยิงออกไปปุ้ง นายแดงตาย แต่ว่ากระสุนก็ไปโดนนายเหลืองตายด้วย เนี่ยแบบเนี้ยคือเป็นการเจตนาที่ย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำเพราะว่าลูกซองมันกระจายไงแล้วมันไปโดนนะนอกจากจะโดนนายแดงที่เราเจตนาฆ่าแล้ว ก็ยังไปโดนนายเหลืองที่อยู่ใกล้ๆด้วย แบบนี้คือเจตนาย่อมเล็งเห็นผล เดี๋ยวมาต่อกันที่วรรคสามนะครับ ถ้าผู้กระทำมิได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด จะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นไม่ได้ ในวรรคนี้ผมจะยกตัวอย่างแบบนี้นะ สมมุตินายดำเนี่ยเดินไปเจอ นายเหลือง แล้วคิดว่าตายอ่ะคือเขานอนนิ่งๆอ่ะคิดว่าตายไปแล้วไอ้นายดำเนี่ยก็เลยเอาปืนไปยิงนายเหลือง แต่ปรากฏว่านายเหลืองยังไม่ตายเหมือนแค่สลบไปเฉยๆทีนี้นายเหลืองก็ตายเพราะถูกยิง แต่ว่านายดำเขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยนั่นน่ะคือคนที่มีชีวิตแต่คิดว่าเป็นศพ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ถือว่าเจตนาประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผล เข้าใจไหม มาต่อกันที่วรรคที่ 4 กระทำโดยประมาทวรรคนี้น่าสนใจ กระทำโดยประมาทได้แก่กระทำความผิดโดยไม่ใช่เจตนา แต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และผู้กระทำ อาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ ถ้าในวรรคนี้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็ ขับรถแล้วกัน อ่ะนายดำ ขับรถแล้วเห็นไฟแดง แต่นายดำเลือกที่จะฝ่าไฟแดง แต่ปรากฏว่า รถสวนขึ้นมานายดำชน แล้วคนคนนั้นตาย เนี่ยนายดำก็ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคนนะ แต่ว่ามีคนตาย เพราะว่านายดำประมาทไง ถ้านายดำจอดตามสัญญาณไฟแดงก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งคนโดยปกติโดยทั่วไป เขาก็จอดกันที่ไฟแดงใช่ไหม แต่นายดำหาได้ทำแบบนั้นไม่ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้มีคนตายนายดำก็กระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย วรรคท้ายน่าสนใจเช่นกัน การกระทำให้หมายความรวมถึงการให้เกิดผลอันหนึ่งอันใดขึ้นโดยการงดเว้นการที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้นด้วย วรรคนี้มันน่าสนใจตรงที่กระทำโดยงดเว้น มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆกันคือกระทำโดยละเว้น เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังเลย เอากระทำโดยงดเว้นก่อน คือบุคคลจะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้นใช่ไหมอย่ายกตัวอย่างเช่น แม่มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตร แต่ว่าแม่คนนี้มันต้องการให้บุตรน้อยบุตรทารกตายใช่ไหม จึงไม่ให้นม เพื่อหวังให้ลูกอดนมตาย แล้วลูกตายเนี่ย แม่อย่างเงี้ยเป็นการกระทำโดยงดเว้นนะงดเว้น เพราะว่างดเว้นโดยที่หน้าที่คือต้องให้นมลูกเป็นหน้าที่ของแม่ แต่ว่าไม่ให้และลูกตายเนี่ยคือการกระทำโดยงดเว้น ส่วนการกระทำโดยละเว้น ผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน ดำเนี่ย แม่งเป็นนักว่ายน้ำเหรียญทอง เดินไปเจอเหลือง จมน้ำกำลังจะจมน้ำซึ่งเหลืองเนี่ยมันเป็นลูกของขาวแล้วดำมันไม่ชอบขาว มันก็เลยไม่ไปช่วยเหลืองดำเห็นแล้วนะ ดำสามารถช่วยได้ แต่ดำไม่ช่วย แล้วเหลืองก็จมน้ำตาย อย่างเงี้ยดำก็ละเว้นเป็นการกระทำโดยละเว้น ก็อาจจะผิดกฎหมายตามสักมาตราหนึ่งอะแต่จำไม่ได้ว่ามาตราไหน นี่แหละข้อแตกต่างของกระทำโดยงดเว้นกับละเว้น กระทำโดยงดเว้นคือบุคคลคนนั้นต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำอยู่แล้ว แต่ไม่ทำส่วนกระทำโดยละเว้นน่ะ คือเขาไม่ได้มีหน้าที่โดยทั่วไปให้ต้องทำแต่เขาทำได้แต่เขาไม่ทำอันนี้คือละเว้น นี่แหละเทคนิคการอ่านมาตราของผม เป็นการท่องบทแบบหนึ่งผิดบ้างถูกบ้างมันก็ได้ประสบการณ์ สนุกดีลองไปทำดูกันนะครับ อธิบายทีละมาตรา บางมาตราสั้นแต่อธิบายได้ยาว